นายธราดล ปากลาว ครูกศน.ตำบล เป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณและมาตรฐานวิชาชีพ เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ปฏิบัติหน้าที่ครูกศน.ตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับตำบลปลายพญา สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอปลายพญา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดกระบี่ กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับตำบลปลายพญา เป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับตำบล ที่จัดการศึกษาที่ดีมีคุณภาพ ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ตามมาตรฐาน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส เป็นศูนย์เรียนรู้จัดการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส จะสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกรูปแบบ ทุกที่ ทุกเวลา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ภายใต้ปรัชญา No one left behind การไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ สาม รูปแบบ คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกนิเทศศาสตร์ จากสถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานี จบการศึกษา ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน ปฏิบัติงานในหน้าที่ พนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบัน สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอปลายพญา รวมเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี ความสำเร็จการยกย่องที่ได้รับรางวัล กศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม และพรีเมียมพลัส รางวัลบุคลากรต้นแบบ กศน.
เอ็น เอฟ อี Award รางวัลครูผู้ได้รับการคัดเลือก รางวัลพระราชทานครูเจ้าฟ้ามหาจักรี จังหวัดกระบี่ รางวัลเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี และรางวัลการปฏิบัติงาน ศูนย์การเรียนรู้ดีเด่นระดับประเทศ สาขาบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอ ประเภทครูกศนตำบลดีเด่น